มาดูบุตรชมพูต้นนี้กันค่ะนี่ เราได้ทำการยกยอดเขาออกไปนะคะ ในกระถางนี้ก็จะมีอยู่3ต้นนะคะ แล้วก็ เราได้ยกยอดเขาออกไป แล้วสองต้นนะคะ เขาก็จะแทงหน่อใหม่ออกมาให้เห็นนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ หน่อนี้ไม่แน่ใจว่าจะเผือกหรือเปล่าเนี่ย มองเห็น เหมือนจะเผือกนะคะ ก็รอลุ้นใบ ที่2ที่3ดูก่อนค่ะ นี่ก็น่าจะเผือกนะคะเพื่อนๆนี่ บุตรชมพูนี่เป็นอะไรที่ ทำยากนะคะที่จะให้สวยอ่ะ นี่ ชอบหลุดเผือกหลุดเขียวค่ะ นี่ก็เป็นอีกหน่อนี่ใบนี้ รู้สึกว่า จะเขียวนะคะเพื่อนๆ ก็รอดูใบใหม่ รอดูสัก2ใบ3ใบค่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าเขาเขียวเราก็จะ ตัดยกยอดเขาออกไปค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ ไล่ตาล่างให้เขาแทงหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆก็มาดูอีกหน่อเล็กอีกหน่อนี้ รอลุ้นต่อไปนะเพื่อนๆนี่ เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยค่ะสำหรับบุตรชมพู นี่ค่ะ